การมาของอีริคเซ่นจะส่งผลอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้าง จะได้เป็นตัวจริงหรือไม่ และทำไมถึงต้องเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เกมเองจะพามาเจาะ 4 ประเด็นกับการย้ายมายูไนเต็ดของอีริคเซ่นกันครับ ติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง 350 บาท ไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ LINE Shop นะจ๊ะ อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ กระแสข่าวของอีริคเซ่นนั้นดูเหมือนว่าจะตกลงปรงใจเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสถานที่ต่อไปในการค้าแข้งเรียบร้อยแล้ว โดยว่ากันว่าสัญญาเนี่ยจะมีระยะประมาณสัก 3 ปีครับ และรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ วันนี้ครับเราเลยพามาวิเคราะห์ครับกับ 4 ประเด็นที่เฮ้ยทำไมอีริคเซ่นถึงเลือกยูไนเต็ดและดูแล้วเนี่ยเข้ากันได้มากน้อยขนาดไหนมาก่อนจะเริ่มนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมเองเกมเอเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับประเด็นแรกสุดเลยครับทำไมต้องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมว่าคำถามนี้หลายคนอาจจะอยากรู้ครับจริงๆแล้วเนี่ยว่ากันว่ามีสโมสรเก่าอย่างท็อตแนมสเปอร์นะครับที่เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกรวมถึงเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งเป็นทีมที่เจ้าตัวเนี่ยน่าจะการันตีการเป็นขุมกำลังหลักในแดนกลางอยู่แล้วอีกทั้งเนี่ยนะครับเบรนท์ฟอร์ดยังเป็นสโมสรที่ให้เขาเนี่ยกลับมาเล่นฟุตบอลระดับสูงอีกครั้งหลังจากที่มีปัญหาหัวใจในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2020 แต่ทำไมสุดท้ายอีริคเซ่นถึงตัดสินใจเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก่อนอื่นเลยครับเครดิตนี้ยังคงต้องยกให้กับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากไปเต็มๆนะครับเพราะเขาถือเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ตามที่สื่อและก็กูรูสายข่าวหลายคนรายงานไปในทิศทางเดียวกันครับว่าเทนฮากเนี่ยเป็นคนติดต่อเจรจากับอีริคเซ่นโดยตรงเพื่อโน้มน้าวให้อีริคเซ่นนั้นเลือกตัดสินใจมาอยู่ยูไนเต็ดครับยังไงต้องอย่าลืมนะครับว่าคริสเตียนอีริคเซ่นเนี่ยคือหนึ่งในแข้งลูกหม้อที่เติบโตและถูกปลุกปั้นมาโดย Academy ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับทั้งเคยลงเล่นกับทีมเยาวชนมาก่อนในช่วงปี 2008 ถึง 2010 จนถูกดันขึ้นชุดใหญ่ในปี 2010 ถึง 2013 ก่อนจะย้ายมาโลดแล่นกับสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับและตัวกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเอริกเทนฮากเองเนี่ยนะครับก็ถือเป็นผู้จัดการทีมที่เพิ่งย้ายมาจากอาแจ็กซ์หลังรับงานคุมทีมตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมาจนถึงซีซั่นล่าสุดนอกจากจะเคยอยู่อาแจ็กซ์เหมือนกันแล้วนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่และว่าที่แข้งใหม่ของยูไนเต็ดรายนี้เนี่ยยังมีความเชื่อมโยงผูกพันกันเป็นพิเศษเพราะตอนที่อีริคเซ่นเพิ่งฟื้นตัวจากการรักษาโรคหัวใจมาใหม่ๆเนี่ยนะครับก่อนที่ย้ายมาซบเบรนท์ฟอร์ดตอนเดือนมกราคมเจ้าตัวยังเคยไปฝึกซ้อมเพื่อเรียกความฟิตกับทีมสำรองหรือว่าชุดเยาวชนของอาแจ็กซ์มาก่อนอีกด้วยนะฮะและที่ทำแบบนั้นได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องได้รับการอนุมัติภายใต้การดูแลของนายใหญ่อย่างเอริกเทนฮากครับซึ่งในประเด็นนี้ครับนอกจากที่อีริคเซ่นจะได้ร่วมงานกับเทนฮากอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วเนี่ยเจ้าตัวจะได้ร่วมงานกับอดีตแข้งอาแจ็กซ์ซึ่งเป็นรุ่นน้องอย่างดานนี่ฟาดาเบกอีกด้วยและหากเป้าหมายหลายคนที่ตกเป็นข่าวยูไนเต็ดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นลิซันโดมาร์ติเนสหรือว่าแอนโทนีรวมถึงแฟรงกี้เดยองเนี่ยซึ่งก็เป็นเด็กเก่าของอาแจ็กซ์เช่นเดียวกันกับอีริคเซ่นหากได้ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดด้วยกันจริงๆสักคน 2 คนเนี่ยนะครับก็เตรียมที่จะสร้าง Ajax Connection ในรั้วของโอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยครับประเด็นที่2ครับลงเล่นตรงไหนถึงจะดีครับเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดที่ต้องเสียของดีคุณภาพเน้นๆอย่างอีริคเซ่นไปแล้วก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้จะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีแต่เสน่ห์ความเป็นยูไนเต็ดยังคงดึงดูดแข้งระดับสตาร์มาได้อยู่เสมอนะครับคำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือแล้วการที่อีริคเซ่นเลือกย้ายมาแมนยูเนี่ยจะได้เป็นตัวจริงไหม ลงเล่นตรงไหน ตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะขอแบ่งเป็น 4 บทบาทหลักๆที่อีริคเซ่นอาจได้รับโอกาสลงเล่นภายใต้แท็กติกของเอริกเทนฮากบทบาทแรกเลยครับ บทบาท playmaker หมายเลข10แน่นอนนะครับว่ายูไนเต็ดเองเนี่ยสามารถเลือกใช้อีริคเซ่นเป็นตัว backup คุณภาพ ในตำแหน่งกองกลางตัวรุกให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสด้วยบทบาท playmaker หมายเลข10ของทีมได้ ซึ่งในบทบาทนี้ครับอีริคเซ่นจะได้ใช้ศักยภาพเป็นตัวปั้นเกมของตัวเองอย่างเต็มที่ทั้ง sense ในการสร้างสรรค์เกม และการจ่ายบอลทะลุช่อง นอกจากนั้นนะครับยังเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นมากที่สุดตลอดทั้งในนามทีมชาติและสโมสรด้วย เพราะงั้นเนี่ยนะครับก็มั่นใจได้เลยครับว่านี่เป็นตำแหน่งที่อีริคเซ่นเนี่ยน่าจะคุ้นเคยมากที่สุดในฐานะนักเตะอาชีพ และนอกจากการถูกมองเป็นตัวสำรองเพื่อใช้ rotation หมุนเวียนกับบรูโน่ในระบบ 4-2-3-1 แล้ว หากว่าเทนฮากครับเลือกสลับเอาบรูโน่ไปยืนฝั่งซ้าย เพื่อให้สามารถตัดเข้าในและหาโอกาสทำประตู หรือว่าสร้างสรรค์เกมจากริมเส้นมากขึ้นอีริคเซ่นก็อาจเป็นตัวเลือกที่มีความนิ่งและเอาแน่เอานอนในสถานการณ์ที่ต้องเล่นเน้นชัวร์มากกว่าบรูโน่นะครับในตำแหน่ง playmaker หลังกองหน้า และหากพิจารณาจากในมุมที่บรูโน่ดูเป็นกองกลางตัวรุกที่ชอบจ่ายบอลวัดใจกับฝั่งตรงข้าม และเล่นเสี่ยงมากเกินไป โดยค่าเฉลี่ยการสร้างโอกาสต่อ 90 นาทีในฤดูกาลก่อนเนี่ยอีริคเซ่นนั้นมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.9 ครั้งต่อเกม ซึ่งดีกว่าบรูโน่ครับที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.6 ครั้งต่อเกม ตำแหน่งที่ 2 ครับอาจเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวริมเส้นหรือว่า wide midfielder นั่นเองนะครับหากเรามองว่าบรูโน่สามารถถูกจับไปยืนตัวริมเส้นได้แล้วเนี่ยนะครับก็มีโอกาสนะครับที่อีริคเซ่นอาจจะถูกจับไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวริมเส้นในระบบ 4-2-3-1 ในแบบฉบับที่ตัวริมเส้นอาจจะไม่ต้องถ่างออกกว้างมากนักนะครับยืนแคบลงมาหน่อยเพื่อคอยปั้นเกมในแดนกลาง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับบทบาทนี้เจ้าตัวเคยได้รับโอกาสลงเล่นบ่อยพอสมควร สมัยที่ค้าแข้งให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ โดยมีฟูลแบ็กเนี่ยคอยทำหน้าที่ซ้อนช่วยตลอดเพื่อ support ในการเล่นเกมรับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าด้วยบทบาทนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่การพาบอลไต่ริมเส้นไปทำเกม หรือว่าเน้นใช้ทักษะในการทะลุทะลวงเหมือนกับปีกขนาดแท้แต่จะเน้นประจำการอยู่ริมเส้นบริเวณกลางสนาม เพื่อคอยสร้างสรรค์เกมจากการจ่ายบอลและ cross เข้ากลางเอาซะมากกว่าครับซึ่งในตำแหน่งนี้เจ้าตัวก็สามารถลงเล่นได้ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเลยนะครับตำแหน่งต่อมาครับอาจเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางในบทบาท double pivot ครับถึงแม้ตำแหน่งกองกลางตัวรุกจะเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นมากที่สุดตลอดอาชีพการค้าแข้งแต่ในช่วงหลังนับตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานครับรวมไปถึงย้ายมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดใน 6 เดือนหลังเนี่ยนะฮะอีริคเซ่นกลับได้รับโอกาสลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่ต้องปักหลักยืนต่ำลงมาหน่อยเป็นส่วนใหญ่ครับทั้งในระบบ 3-5-2 ของคอนเต้ 4-3-3 4-5-1 หรือแม้กระทั่ง 5-3-2 ของโทมัสแฟรงค์ซึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยความเก๋าเกมที่มากขึ้นตามวัยอีริคเซ่นดูจะเหมาะกับบทบาทนี้มากพอสมควรครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะประมาทไม่ได้นะครับก็คือการเล่นที่หนักหน่วงและรวดเร็วของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอีริคเซ่นเองเนี่ยอาจต้องหาคู่หูในมุมของ double pivot ที่คอยแบ่งบทบาทกันได้อย่างลงตัวก็ต้องมาดูกันนะครับว่าถ้าเทนฮากเลือกใช้ระบบ 4-2-3-1 เป็นหลักนอกจากนักเตะที่มีอยู่อย่างเฟร็ดกับแม็กโทมิเนแล้วเนี่ยนะครับหากแฟรงกี้เดยองซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในตอนนี้ได้ย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ดนะครับคู่มิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนนี้จะเป็นใครบ้างที่รับโอกาสเป็นตัวจริงครับตำแหน่งที่ 4 ครับหนึ่งใน trio มิดฟิลด์ในระบบ 4-3-3 ครับอันนี้คงหายห่วงไม่แพ้กันครับเพราะอย่างที่บอกนะฮะว่าในนัดหลังๆเนี่ยเจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นในระบบกองกลาง 3 ตัวให้กับโทมัสแฟรงค์มาตลอดแล้วก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าในวัย 30 ปีอีริคเซ่นยังสามารถสร้าง Impact ในการเป็นตัวเชื่อมเกมให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกได้แบบสบายๆซึ่งนอกจากระบบ 4-2-3-1 อันเป็นเอกลักษณ์ของยูไนเต็ดแล้วยังมีโอกาสอย่างมากครับที่เทนฮากนั้นจะเลือกใช้ระบบ 4-3-3 และในแผนการเล่นที่เน้นการครองบอลแบบนี้นะครับนอกจากจะตอบโจทย์กับยูไนเต็ดที่เกมรับไม่มั่นคงแล้วยังตอบโจทย์กับอีริคเซ่นที่มีศักยภาพในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมและมีคุณสมบัติในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ค่อนข้างครบเครื่องรอบด้านครับหากยูไนเต็ดเลือกเล่นแผนนี้จริงและมองถึงโอกาสที่บรูโน่นั้นอาจถูกจะไปยืนสูงขึ้นหรือเป็น false nine ในบางนัดเหมือนที่โซชาและราฟลังนิกเคยเลือกใช้โอกาสในการลงเล่นของอีริคเซ่นก็ดูจะมีมากขึ้นเช่นเดียวกันครับอย่างที่เราวิเคราะห์กันนะครับอีริคเซ่นสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งให้กับแมนยูไนเต็ดทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอริกเทนฮากแล้วนะครับว่าจะวางโมเดลและยกเครื่องใหม่กับทีมไปในทิศทางไหนรวมถึงเลือกใช้งานอีริคเซ่นอย่างไรให้สามารถสร้าง Impact ในการขับเคลื่อนทีมให้กลับมาอยู่กับร่องกับรอยอีกครั้งนะครับประเด็นต่อมาครับคนถามกันเยอะมากว่าเอ๊ะเบอร์ที่ใส่เนี่ยจะใส่เบอร์อะไรนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับหมายเลข6เนี่ยก็เพิ่งจะว่างไปเนื่องจากพอป็อกบาเพิ่งลาทีมไปแบบ free agent หลังใส่มาตลอด 6 ฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งก็ดูเหมาะเหมือนกับอีริคเซ่นนะครับที่สามารถลงเล่นตำแหน่งกองกลางหมายเลข 6 ได้เช่นเดียวกันโดยเจ้าของเบอร์คนก่อนที่เราคุ้นเคยกันดีนอกจากป็อกบาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีนักเตะอย่างจอห์นนี่อีแวนและเวสบาวที่เคยใส่มาก่อนหากอีริคเซ่นกลายเป็นตัวหลักผลงานดีขึ้นมาจริงๆก็เตรียมเป็นขวัญใจหมายเลข 6 คนใหม่ได้เลยครับหรือว่าจะเป็นหมายเลข 8 นะครับที่เพิ่งว่างลงไปหลังจากควนมาต้าที่ใส่มาตลอด 9 ปีหลังย้ายจากเชลซีมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดก็ประกาศอำลาทีมไปแล้วนอกจากนี้ครับเบอร์ 8 ยังเป็นเบอร์ที่อีริคเซ่นเคยใส่มาก่อนสมัยค้าแข้งอยู่กับอาแจ็กซ์อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่อาจเป็นเบอร์ที่มีความหมายกับเจ้าตัวและเจ้าตัวอาจจะอยากได้เป็นพิเศษด้วยเบอร์ต่อมาครับอาจเป็นหมายเลข 12 ก็ได้ครับเบอร์นี้ยังเป็นเบอร์ที่ว่างอยู่ครับตั้งแต่คริส สมอลลิงนั้นย้ายออกจากทีมมาอยู่กับโรม่าเมื่อปี 2020 หากเบอร์ 6 และเบอร์ 8 ตกเป็นของแข้งรายใหม่หรือว่าอาจจะเป็นของแม็กโทมิเนหรือเฟร็ดที่ก็อาจจะมีสิทธิ์เปลี่ยนเบอร์เสื้อได้นะครับเบอร์ 12 ก็มีความเป็นไปได้สำหรับอีริคเซ่นอยู่บ้างครับเบอร์ต่อมาครับเบอร์ 14 นั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับเบอร์ 6 ของป็อกบาและเบอร์ 8 ของมาต้าครับเบอร์ 14 ของลินการ์ดก็เป็นอีกหนึ่งหมายเลขที่เพิ่งว่างลงหลังจากเจ้าของคนเก่าเนี่ยนะครับเก็บข้าวเก็บของออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปเรียบร้อยแล้วถ้าย้อนไปดูก่อนหน้านี้ครับเจ้าของคนเก่าก่อนลินการ์ดเนี่ยคือชิชาริโต้ครับก็เคยใส่เบอร์นี้มาก่อนและด้วยความที่เป็นเบอร์เสื้อที่ไม่ค่อยมีสตาร์ของยูไนเต็ดเลือกใส่มากนักนะครับอีริคเซ่นอาจเป็นอีกคนที่สวมใส่และสร้างภาพจำให้กับแฟนๆได้ในอนาคตนะครับหมายเลขต่อมาอาจจะเป็นหมายเลข 21 นะครับซึ่งเป็นหมายเลขล่าสุดที่เขาเพิ่งใส่ลงเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังครับนี่อาจเป็นเบอร์ที่อีริคเซ่นเลือกใช้ต่อเนื่องกับยูไนเต็ดฮะเพราะว่ากลายเป็นเบอร์ที่มีความหมายซึ่งจริงๆแล้วเบอร์นี้ก็ว่างอยู่นะครับหลังจากที่เอดิสันคาวานี่นั้นอำลาทีมไปแต่ว่าถ้าหากแฟรงกี้เดยองได้ย้ายมาอยู่ที่นี่จริงๆเนี่ยแน่นอนว่าอีริคเซ่นเนี่ยก็คงต้องหลีกทางให้แฟรงกี้เดยองครับเพราะเบอร์นี้ถือเป็นสัญลักษณ์ในการค้าแข้งของเดยองไปแล้วทั้งเล่นให้กับอาแจ็กซ์บาซ่าและทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับหมายเลข 23 และหมายเลข 24 ก็น่าสนใจนะครับ2เบอร์ที่อีริคเซ่นเลือกใช้สมัยลงเล่นกับสโมสรเก่าของตัวเองอย่างสเปอร์กับอินเตอร์มิลานโดยเบอร์ 23 นะครับเคยใส่ตอนอยู่กับสเปอร์ส่วนเบอร์ 24 เนี่ยนะครับก็ใส่แล้วพาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์แรกในรอบ 11 ปีได้ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายอีริคเซ่นจะเลือกเบอร์ไหนแต่ถ้ามุมผมนะอยากให้ใส่เบอร์ 8 ไม่ก็เบอร์ 14 ครับประเด็นสุดท้ายครับอีริคเซ่นนั้นจะสร้าง Impact อะไรให้กับทีมได้บ้างอย่างที่มีการพูดถึงไปก่อนหน้านี้ครับอีริคเซ่นเนี่ยค่อนข้างเป็นมิดฟิลด์ที่มีประโยชน์สำหรับแผนที่เน้นการครองบอลเป็นหลักซึ่งรูปแบบการเล่นที่เทนฮากเนี่ยอาจจะมีการปรับใช้นะครับตอนที่เขาเคยอยู่คุมอาแจกอยู่เนี่ยก็อาจจะปรับมาใช้กับยูไนเต็ดซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าอีริคเซ่นเนี่ยอาจกลายมาเป็นหัวใจสำคัญในการวางรากฐานทีมใหม่ในช่วงแรกเพื่อดวลกับบรรดาเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งหลายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของซีซั่นที่แล้วนะครับอีริคเซ่นได้รับโอกาสลงไปทั้งหมด 11 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์มีค่าเฉลี่ยการจ่ายบอลอยู่ที่ 49.45 ต่อแมตช์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จ่ายบอลสำเร็จอยู่ที่ 44% cross บอล 86 ครั้งครับจ่ายบอลทะลุช่อง 4 ครั้ง สร้างโอกาสสำคัญ 5 ครั้ง วางบอลยาวแม่นยำ 60 ครั้ง ผลงานกับทีมระดับกลางเนี่ยก็ถือว่าสถิติของเจ้าตัวได้นะครับดูดีมีชั้นเชิงมากๆก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าได้กลับมาเล่นกับทีมระดับท็อปของลีกเนี่ยซึ่งมีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์มากมายอย่างยูไนเต็ดอย่างเงี้ยรวมถึงอาจจะได้ร่วมงานกับเอริกเทนฮากซึ่งมีแท็กติกใหม่ๆมาปรับจูนกับยูไนเต็ดแต่ว่าแท็กติกตรงนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะหนีห่างกับสิ่งที่อีริคเซ่นนั้นเคยทำมาก่อนหน้านี้ เพราะเขาก็มาจากทีมลูกหม้อเดียวกันนั่นคืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะฮะและด้วย sense การจ่ายบอลรวมถึงการเล่นลูกตั้งเตะของเจ้าตัวเนี่ยยังไงก็ดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับยูไนเต็ดได้มากๆแน่ๆในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับยูไนเต็ดในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทำประตูมาอยู่ในอันดับที่ 8 เท่านั้นคือถ้านับเฉพาะเรื่องของการยิงประตูเนี่ยนะฮะยูไนเต็ดอยู่แค่อันดับ 8 เท่านั้นเองรวมถึงการทำประตูจากลูกตั้งเตะเนี่ยนะครับโอ้โหตกไปอยู่อันดับที่ 18 เลย ซึ่งถ้าอีริคเซ่นเข้ามาเนี่ยผมว่าลูกตั้งเตะอาจจะผุดขึ้นมาก็ได้ แล้วถ้าเรานับตั้งแต่วันที่อีริคเซ่นได้เปิดตัวกับเบรนท์ฟอร์ดลงให้กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับอีริคเซ่นกลายเป็นแข้งอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สร้างสรรค์โอกาส และผ่านบอลเข้าพื้นที่ final third มากที่สุด และเมื่อเราลองมาเทียบสถิตินะตั้งแต่วันนั้นกับมิดฟิลด์ทั้งตัวรุกและตัวรับคนอื่นๆของยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟรช มาติด ลินการ์ด แมทโทมิเน มาตา และป็อกบา อีริคเซ่นมีสถิติเหนือกว่าใครครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการสร้างสรรค์โอกาสที่ทำได้ทั้งหมด 29 ครั้ง การ cross บอลที่ 86 ครั้ง รวมถึงการแอสซิสต์โดย 2 จาก 4 แอสซิสต์ที่ทำได้ให้เบรนท์ฟอร์ดเป็นลูกจ่ายที่มาจากการเล่นลูกตั้งเตะ ซึ่งนอกจากจะมีการจ่ายบอลที่เป็นทีเด็ดแล้วนะครับ การยิงจากแถว 2 ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดที่น่าสนใจครับพอนับตั้งแต่อีริคเซ่น return กลับมาลงสนามในนามทีมชาติได้อีกครั้ง เจ้าตัวยิงให้เดนมาร์กไปแล้วถึง 2 ประตู และหนึ่งในนั้นคือลูกยิงไกลสุดสวยจากบริเวณนอกกรอบเขตโทษด้วย ซึ่งฟอร์มโดยรวมพวกนี้เนี่ยนะครับก็พาเราย้อนไปคิดถึงสถิติอันสวยหรูที่อีริคเซ่นเคยฝากไว้นับตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2020 กับสเปอร์ครับเจ้าตัวเป็นผู้เล่นระดับท็อปซึ่งมีสถิติเหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นๆทั้งในด้านการแอสซิสต์สร้างสรรค์โอกาสและยิงจากนอกกรอบครับจากสถิติโดยรวม 66 แอสซิสต์สร้างสรรค์โอกาส 601 ครั้งทำให้อีริคเซ่นนั้นเป็นรองเพียงแค่เควินเดบรอยเท่านั้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับแน่นอนว่าที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ยมันถือเป็นคุณภาพที่ยูไนเต็ดจะได้จากอีริคเซ่นครับและจากสถิติของเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลล่าสุดเมื่อเทียบตอนที่มีอีริคเซ่นกับไม่มีแล้วเนี่ยนะฮะตอนที่เบรนท์ฟอร์ดไม่มีอีริคเซ่นในการออกสตาร์ทเนี่ยนะครับเบรนท์ฟอร์ดลงเล่นไป 28 เกม ชนะได้แค่ 6 ครั้ง คิดเป็น win rate อยู่ที่ 21%หรือว่าถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยเก็บแต้มได้เนี่ยก็คือ 0.9 แต้มต่อเกมเท่านั้น ส่วนตอนที่มีอีริคเซ่นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับเบรนท์ฟอร์ดลงเล่น 10 เกม ชนะได้มากถึง 7 ครั้ง คิดเป็น win rate อยู่ที่ 70%และคิดเป็นค่าเฉลี่ยการเก็บแต้มได้ต่อเกมคือ 2.2 แต้มต่อแมตช์ครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะก็คงบอกได้แล้วนะครับว่านี่คือนักเตะที่มี Impact กับทีมได้มากขนาดไหน แต่เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าอีริคเซ่นจะสามารถนำศักยภาพแบบนี้มาใช้กับยูไนเต็ดได้หรือเปล่าในซีซั่นหน้า เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องราวของอีริคเซ่นนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับคุณสามารถติดตามเกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามได้เพียงแค่คุณกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งเอาไว้นะครับอย่าลืมนะฮะกด subscribe และกดกระดิ่งให้ขอบสนามเกมเองและเกมเองละเลงข่าวด้วยนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ